ช่องคเณศายะสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ประจำวันที่ 27 ตุลาคม 2563 นะคะ เมื่อวานนะคะบอกเลยว่า 66 นะคะ 866 ของเราเนี่ยเข้าตั้งแต่ฮานอยพิเศษไปเลยนะคะ แบบว่าตรงๆไม่ต้องกลับไม่ต้องแปลนะคะ สมกับเป็นธูปเจ้าแม่ฮานอยจริงๆนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ ไม่อยากจะพลาดเลขนำโชคดีๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ ไว้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาจุดธูปขอพรกับองค์พ่อพระพิฆเนศและองค์แม่ลักษมีเช่นเคยค่ะ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งดูครั้งแรกนะคะ ก็จะบอกว่าธูปของเราเนี่ยเป็นธูปเจ้าแม่ฮานอยจริงๆนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยก็รอให้ทรายจุดธูปทุกวันเนาะ ดังนั้นเนี่ยจะบอกไว้อย่างนะคะว่าเราจะไม่จุดธูปวันพระนะคะ แล้วก็จะพยายามจุดให้ได้ทุกวันนะคะ แต่ถ้าวันไหนติดงานหรือไม่ว่างจริงก็ขออนุญาตที่จะไม่จุดธูป เพื่อไปทำธุระของตัวเองบ้างนะคะ เพราะว่าเราก็จุดเป็นแนวทางให้ฟรีๆทุกวันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครนะคะ อยากจะได้เลขนำโชคของตัวเองทุกวันนะคะ ก็สามารถนะคะสั่งซื้อไปได้ที่เพจคเณศายะได้เลยนะคะ เรามีลิงก์เพจไว้ด้านล่างกล่อง description ค่ะ เราก็จะได้เอาไปจุดเองนะคะ แล้วก็เป็นโชคของเราเองในทุกๆวัน เพราะว่าธูปของเราเนี่ยเป็นธูปแบบสายจุดเนี่ยคือเป็นธูปเจ้าแม่ฮานอยจริงๆอะ ประมาณเดือนนึงเนี่ยถ้าหลุดก็น่าจะไม่เกิน 2-3 ครั้งนะคะ 1 เดือน แล้วฮานอยนี่คือออกทุกวันมีคนได้ตังกับธูปของเราเนี่ย ทุกๆวันจริงๆ แต่บางคนเนี่ยคือดูแล้ว แล้วก็แบบไม่แน่ใจว่าจะซื้อแล้วก็ไม่กล้าซื้อนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าดวงเราเนี่ยมันยังไม่สัมพันธ์กันนะคะคุณยังไม่ได้เปิดโชคเปิดลาภคุณยังไม่ได้ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศและองค์แม่ลักษมี จึงเน้นย้ำอยู่บ่อยๆว่าไม่อยากให้ไปดูเลขท้ายคลิปอย่างเดียว อยากให้เปิดโชคเปิดลาภอยากให้ดวงของคุณเนี่ยสัมพันธ์กับองค์พ่อองค์แม่ก่อนนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยที่เขาถูกเนี่ย เขาก็จะถวายปัจจัยนะคะ เช่นเห็นทรายเนี่ยจุดให้ทุกวันเนาะเขาก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าคนเราอะพอได้ดีมันก็มีความสำนึกในบุญคุณอะ เขาก็ส่งค่าธูปนะคะ ค่าจุดธูป แล้วก็เพื่อถวายนมจืดขนมน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ให้กับองค์พ่อพระพิฆเนศกับองค์แม่ลักษมีโดยที่ทางเราไม่ได้เจาะจงนะคะ ว่าคุณจะโอนปัจจัยมาอะไรยังไงเท่าไหร่คือแล้วแต่จิตศรัทธาถึงคุณไม่โอนก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราก็จุดให้อยู่แล้วทุกวันนะคะ ทรายก็ขอบคุณนะคะ พี่ๆที่โอนมาตลอดตลอดนะคะ เวลาที่ถูกเราก็โอนมาช่วยนะคะ ต่อบุญของพี่ท่านแต่ละท่านนะคะที่ช่วยกันมา ก็เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งนะโมสามจบนะคะ สวดให้องค์พ่อองค์แม่ แล้วก็เอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมกังคณปติเยนะมะหาโอมกังคณปติเยนะมะหา โอมกังคณปติเยนะมะหา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมศรีมหาลักษมีเจนะมหา โอมศรีมหาลักษมีเจนะมหา โอมศรีมหาลักษมีเจนะมหา ในวันนี้ลูก ขอจุดธูปเสี่ยงโชคเพื่อให้ท่านผู้ชมที่ไม่ดูคลิปนี้ได้นำเลขนำโชคนี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ปลดหนี้ปลดสินมีกินมีใช้เพื่อไปสร้างทานบารมีส่งผลบุญให้กับองค์พ่อและองค์แม่ในลำดับถัดไปโอมสารติสารติสารติ เมื่อเราขอเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวทรายจะรอให้ธูปไหม้ก่อนนะคะแล้วก็เราค่อยกลับมาดูกันนะคะว่าวันนี้ท่านให้เลขอะไรบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะเลขธูปของเราเนี่ยก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือ526ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะคะ6เนี่ยมันจะค่อนข้าง จางนิดนึงเนาะ526ค่ะ เห็นกันชัดๆไปเลยนะคะ5เท่ากับ2 2เท่ากับ5นะคะ6เท่ากับ9ค่ะ วันนี้ เพื่อนๆก็ลองแทงตัวตัดนะคะตัวกลับ52 56นะคะ59นะคะ29นะ22 55นะคะ ก็อย่าลืมนะคะก็ลองแทงกันดูทรายก็หวังว่าวันนี้นะคะทุกคนจะเฮงๆปังๆจากธูปฮานอยมหาโชคนะคะนำโชคของเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ